สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง One Punch Man นะฮีโร่ Class S อันดับที่ 14 นะ Genos ไซบอร์กทมิฬหรือว่าไซบอร์กปีศาจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อันดับของฮีโร่เนี่ยเลื่อนมาจากอันดับท้ายของ Class S เนี่ยน่าจะลำดับที่ 17 นะ ตอนนี้เลื่อนมาเป็น 14 แล้วครับ ข้อมูลคร่าวๆของ Genos นะครับก็มีอายุ 19 ปีนะครับ ส่วนสูงก็คือ 178 เซนติเมตร น้ำหนักเนี่ย คงบอกยากเพราะว่าเป็นไซบอร์กอะเนาะ วัดเอาตามอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาในตอนนั้นดีกว่านะ และแต่ละครั้งเนี่ย Genos ก็ติดตั้งอุปกรณ์ไม่เหมือนกันด้วยนะ เรียกว่าอัปเกรดอยู่เรื่อยๆครับ Genos เนี่ยเป็นไซบอร์กนะครับ หรือเป็นอดีตมนุษย์นั่นแหละ เขาได้รับการดัดแปลงร่างกายจนเป็นไซบอร์ก เหตุผลหลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่าเพราะว่า Genos เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เจ็บหนักโดนกระทำอยู่เรื่อยๆครับ แต่ไม่ตายเพราะว่าเป็นไซบอร์กไง ไม่ว่าจะแขนขาขาดหรือแม้กระทั่งเหลือครึ่งตัวก็ตามนะ ก็ไม่ตายครับ จึงเป็นตัวละครที่หลายคนเรียกว่าเป็นกระสอบทรายนะครับ โดนนั่นโดนนี่อยู่เรื่อยๆนะครับ ซ่อมได้ตลอดครับ Genos เนี่ยจะมีด็อกเตอร์หัวเห็ดคุเซโนะนะ คอยอัปเกรดหรือว่าซ่อมแซมให้เรื่อยๆนะครับ ด็อกเตอร์คนนี้ก็ใจดีมากนะ เรียกว่าซ่อมแซมอัปเกรดให้ฟรีเลยนะ การต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ย Genos ก็มีการเก็บชิ้นส่วนของ คู่ต่อสู้นะครับ ที่พอจะใช้งานได้เนี่ยกลับไปให้ด็อกเตอร์อัปเกรดหรือว่าติดตั้งให้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยเนาะ ตามบทแล้วเนี่ย Genos จะเป็นฮีโร่ที่เท่มากๆเลยนะ มีอาวุธใหม่ติดตั้งมาเสมอ หรือจะเรียกว่าอัปเกรดอยู่ตลอดเวลาโผล่มาโชว์ของโชว์อาวุธใหม่ๆนะครับ จนหยดสุดท้ายเลย พอไม่ไหวเนี่ยก็โดนจนเละครับ สุดท้ายไซตามะก็จะโผล่มาจัดการให้ Genos เป็นลูกศิษย์คนเดียวของไซตามะนะครับ ชายที่เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องเลยครับ ไม่ได้พูดเวอร์นะครับ เรื่องนี้บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าไซตามะเนี่ยคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องอะเรียกว่าตามชื่อเลยครับ one punchman ไซตามะคือคนที่ต่อยสัตว์ประหลาดเนี่ยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย หมัดเดียวจอดครับ แต่จะมีบางตัวนะที่หมัดเดียวไม่จอดก็มีนะครับ แต่ก็น้อยมากครับ Genos เข้าเป็นลูกศิษย์ของไซตามะแบบที่ไซตามะไม่ได้เต็มใจนะครับ เหมือนตกปากรับคำไปงั้นๆนะไม่คิดว่า Genos จะจริงจังนะ แต่ Genos เนี่ยจริงจังมากครับ ถึงกับย้ายมาอยู่กับไซตามะเลยนะ แล้วก็มีการมอบเงินนะครับ เป็นค่ากินค่าอยู่ให้ไซตามะด้วยนะ ไซตามะมีเหลือจะไม่เอา เพราะว่าไซตามะเนี่ยค่อนข้างตกงานครับเรียกว่าไส้แห้งก็ได้นะ ต้องดิ้นรนหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับ และแน่นอนไซตามะแทบไม่เคยสอนอะไร Genos เลยครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากสอนนะ แต่เขาไม่รู้จะสอนอะไร เพราะไซตามะเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเก่งมาจากอะไรนะครับ ตามที่เขาบอกกับเขาก็แค่ฝึกตามคนธรรมดาทั่วไปนะครับ วิดพื้นวิ่งออกกำลังกายนอนแบบไม่เปิดแอร์เหมือนฝึกฝนร่างกายทั่วๆไปครับ แต่ทำให้เขาเนี่ยเก่งจนเว่อร์ๆได้เลยนะ อาจจะมีสิ่งแปลกประหลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวไซตามะก็ไม่รู้ได้ครับต้องรอดู ถึงแม้จะเป็นแบบนี้นะครับ Genos ก็เฝ้าติดตามไซตามะแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะ ตามคำแนะนำทุกอย่างของไซตามะ แม้ว่าคำเหล่านั้นจะไม่ใช่คำแนะนำนะครับ เรียกว่าอะไรก็ตามที่ไซตามะทำเนี่ย Genos จะเฝ้าวิเคราะห์แล้วก็บันทึกอยู่ตลอดเลยครับ Genos คิดว่าอิริยาบถทั่วๆไปตามชีวิตประจำวันของไซตามะบางอย่างเนี่ยอาจจะมีเคล็ดลับหรือเงื่อนงำบางอย่างนำไปสู่ความแข็งแกร่งของไซตามะก็ได้นะ ตัวอย่างก็แค่ไซตามะนั่งกินข้าวเขายังจดบันทึกเลยครับว่าจับตะเกียบมือไหนกินอะไรก่อนอะไรพวกนี้ครับ one punchman นั้นเปิดตัวมาว่าพระเอกไซตามะเนี่ยเก่งสุด ประมาณนี้ และถ้าไซตามะเนี่ยโผล่มาจัดการสัตว์ประหลาดอยู่บ่อยๆตั้งแต่แรกเนี่ยคงไม่มีอะไรให้เราลุ้นแล้วครับ เนื้อเรื่องคงจะไม่สนุกแน่นอน เรื่องนี้ไซตามะจึงเป็นตัวละครที่โผล่มาน้อยมากครับ หรือโผล่มาตอนท้ายๆเหมือนตำรวจที่ชอบมาตอนจบ ให้คนอื่นเนี่ยแสดงฝีมือโชว์ของกันแบบสุดๆก่อนครับ พอเริ่มไม่ไหวเนี่ยไซตามะก็จะโผล่มาแล้วก็ เปี้ยงหมัดเดียวจบ เสน่ห์ของเรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นความเก่งของตัวเอกที่โกงเว่อร์ๆครับ แต่แลกมาด้วยบทที่น้อยมาก แล้วก็น้อยคนที่จะรู้ว่าไซตามะนั้นเก่งนะ เก่งแบบลึกลับครับ จะไปบอกคนอื่นว่าตัวเองเก่งเนี่ยก็ใช่เรื่องนะ และบุคลิกของไซตามะก็เป็นคนอารมณ์เหมือนบ้าๆบอๆด้วยนะ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะครับ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของเหมือนการ์ตูนยุคเก่าๆที่มักจะมีตัวเอกที่บ้าๆบอๆแต่ว่าเก่งเว่อร์ๆเหมือนการ์ตูนลูกผู้ชายที่เป็นนักเลงหรือต่อยตีกันตามโรงเรียนอะจำได้ไหมอย่างอาจอมเกบู เรียกเขาว่าอีกาเนี่ยโบยะฮารุมิจิก็จะพระเอกบ้าๆบอๆนะ แต่ก็เก่งเว่อร์ๆเลยผมว่ามันเป็นเสน่ห์สำหรับผมนะครับ ก็เลยชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะ บทของ Genos เนี่ยเลยถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อทดแทนส่วนที่ไซตามะโชว์ไม่ได้นะ ถ้าพี่แกโผล่มาเนี่ยมันก็จบงานไวเกินไปครับ เลยเอา Genos เนี่ยมาเป็นเหมือนตัวแทนนะครับ เอามาโชว์ skill แทนก่อน แต่ก็ใช่ว่าทุกครั้งไซตามะจะโผล่มาช่วย Genos ได้เสมอนะครับ แน่นอน Genos เนี่ยก็ต้องมีดีแหละ ด้วยฝีมือหรือจะเรียกว่าศักยภาพร่างกายไซบอร์กของเขาเนี่ยก็เก่งอยู่ในระดับฮีโร่ Class S ได้เลยครับ rank S เนี่ยก็คือสูงสุดของบรรดาฮีโร่แล้วเนาะ แล้วก็มีกันแค่ประมาณ 10 กว่าคนแค่นั้นเองครับ Genos เนี่ยได้ rank S ตั้งแต่ไปสอบฮันเตอร์ทุยสอบฮีโร่ครั้งแรกเลยครับไซตามะก็ไปสอบพร้อมกันนะครับ แต่ไซตามะนั้นได้ rank C มันมีการเข้าใจผิดว่าผลงานที่ไซตามะจัดการไปเนี่ยกรรมการคิดว่าเป็นฝีมือของ Genos เพียงคนเดียวนะ การสอบเนี่ยมีทั้งสอบข้อเขียนสอบปฏิบัติ Genos เนี่ยทำคะแนนรวมได้ 100 คะแนนเต็มเลยนะครับ ส่วนไซตามะได้เพียงแค่ 71 คะแนน แต่จริงๆ 71 นี่ก็ผ่านอยู่แล้วเนาะ สอบปฏิบัติไซตามะเนี่ยเรียกว่าทำลายสถิติไปหลายอย่างเลยครับทำเครื่องทดสอบพังด้วยแต่ไซตามะคงจะสอบข้อเขียนได้ไม่เต็มครับ ก็ตามหลักของคนปกติทั่วไปแล้วมั้ง แต่ Genos เนี่ยค่อนข้างเป็นคนฉลาดก็เลยสอบได้คะแนนเต็ม หรือจะเรียกว่าเป็นไซบอร์กนะครับ มันน่าจะช่วยในด้านการวิเคราะห์ผลอะไรพวกนี้ด้วยเนาะเอาละครับนั่นก็คือข้อมูลหรือเรื่องราวของ Hero Class S Genos นะคร่าวๆแล้วกันส่วน เพื่อนๆอยากจะให้ผมพูดถึงตัวละครตัวไหนใน one punchman ก็ลองขอมาได้นะครับ จะลองทำให้แล้วกัน แต่บอกไว้ก่อนนะครับ เหมือนเดิมว่าผมไม่ใช่ main one punchman นะ one punchman ก็เป็นแค่การ์ตูนหนึ่งเรื่องที่ผมชอบนะครับ แล้วก็อยากจะทำบ้าง ถ้าใครติดตามมานานก็จะรู้ว่าผม main ฮันเตอร์นะ แต่ก็อยากจะทำ one punchman ด้วยครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ